หนึ่ง เตรียมตัวผู้ประเมินให้มีความพร้อมก่อนการทดสอบ สอง เตรียมและตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้ในการประเมิน สาม เตรียมสถานที่ให้เหมาะสม สี่ เตรียมเด็กให้มีความพร้อมก่อนการประเมิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ดิฉันนางสาวจิดาภากากแก้ว เป็นนิสิตคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สอง มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ต่อไปจะขอให้คุณแม่แนะนำตัวค่ะ
ค่ะ ชื่อวราพรแสงพาราค่ะ ชื่อเล่นชื่อส้ม แม่ของน้องอาร์มี่ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อาร์มี่ครับ
น้องอาร์มี่ชื่อจริงนามสกุลว่าอะไรครับ
อภินามโยธาครับ
อภินามโยธา เรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วครับ
อนุบาลหนึ่งครับ
อนุบาลหนึ่งโรงเรียน
บ้านบนดินแดงครับ
โรงเรียนบ้านโพนดินแดง วันนี้กินข้าวมาหรือยังครับ
กินแล้วครับ
กินแล้วกินกับอะไรครับ
กินกับทอดไข่ครับ
กินกับทอดไข่ใครทำให้
แม่ครับ
คนนี้เหรอ
ครับ
โอเคคุณแม่คุณแม่คะ วันเดือนปีเกิดของน้องวันที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
ประมาณสามปีเก้าเดือน เก่งจังเลยโตไวจัง ต่อไปนะคะจะขออนุญาตนะคะ ประเมินทดสอบพัฒนาการด้านภาษาของน้องอาร์มี่นะคะ ใช้ระยะเวลาทั้งหมด สิบถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ระยะเวลาการทดสอบนะคะ จะใช้วิธีการสังเกตถามจากผู้ปกครองนะคะ และทดสอบพัฒนาการเด็กนะคะ ในระยะการทดสอบคุณแม่สามารถอยู่กับน้องได้ตลอดเวลานะคะ แต่ไม่ต้องช่วยทำกิจกรรม ไม่ต้องบอกแนะนำหรือว่าทำแทนนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผลการทดสอบเนี่ยไม่ตรงกับตามความเป็นจริง ถ้าคุณแม่แล้วก็น้องพร้อมแล้วเราไปทดสอบกันเลยนะคะ พร้อมหรือยัง
พร้อมนะครับ
โอเค คุณแม่คะน้องสามารถพูดประโยคสามคำติดต่อกัน โดยมีความหมายและเหมาะสมกับโอกาสห้าความหมายต่อไปนี้ได้ไหมคะ ประโยคแรกนะคะ เกี่ยวกับการบอกลา น้องสามารถพูด ผมไปก่อนนะครับแม่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ผมไปก่อนนะครับแม่
เก่งจังเลย ประโยคที่สองนะคะ เกี่ยวกับการทักทาย น้องสามารถพูด สวัสดีครับแม่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับแม่
ประโยคที่สามนะคะ เกี่ยวกับการขอบคุณ น้องสามารถพูดขอบคุณครับแม่เวลาที่แม่ให้ของได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับแม่
โอ้ยเก่งจังเลย ประโยคที่สี่นะคะ เกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็น น้องสามารถพูด ผมว่าอันนี้อร่อยกว่านะครับ เวลาที่คิดต่างได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ผมว่าอันนี้อร่อยกว่านะครับ
โอ้ประโยคสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับการขอโทษ น้องสามารถพูดผมขอโทษครับแม่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ผมขอโทษครับแม่
เก่งจังเลย น้องผ่านผ่านเกณฑ์นะคะ ผ่านเกณฑ์การพัฒนาตามคู่มือนะคะ ก็อยากจะขอแนะนำให้คุณแม่เนี่ยส่งเสริมพัฒนาการน้องที่เหมาะสมกับช่วงอายุวัยนะคะ ตามคู่มือพัฒนาการต่อไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไปไสมามื้อนี้
ไปเรียนเนี่ยจัง
หลายอยู่บ่หมู่
หลาย
บ่กินหยังแหน่
หลายอย่าง
โอ้ยแซ่บบ่ล่ะ
จ้ะ
ว่ะ
แม่พ่อมา
โอ๊ย
สวัสดีครับพ่อ ขอบคุณครับพ่อ
แม่มักนมเปรี้ยว
พ่อว่าขนมแซ่บกว่า
อันนี้แสบกว่า
บ่
โอเค
ไปลูกกลับ
ไป หลักครับไป
เออ
ขอโทษครับแม่